เอ้ย yo hello guys what's up dude สวัสดีเหล่านักตกปลาทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเบ็ดสุดโกงในอัปเดตนี้ครับ ก็คือ Heaven Rod นั่นเองนี่เป็นไง โคตรเท่ครับ ตอนแรกเนี่ยเขาจะพาดหลังไว้ใช่ปะแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือมันอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ เขาแก้ให้เหมือนกับเบ็ด Destiny เนาะ อ่ะ ตอนแรกมันก็จะพาดแบบเบ็ดทั่วไปเลยครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ดูเอฟเฟกต์เบ็ดครับทุกคนโคตรอลังการ อลังการจริง คือแบบอันนี้แค่ขนาดไม่มี skin นะ ถ้ามี skin จะขนาดไหน แล้วก็ถ้าเป็น skin เนี่ย เป็น skin มานี่จะเท่มากเลยครับ อ่ะ ก็ตรงข้ามกันเนาะ โอเค ทีนี้ ถ้าถามว่าเบ็ดเนี้ยมันทำได้ยังไงใช่ไหมครับ ผมทำคลิปเอาไว้แล้วครับทุกคน สามารถไปดูคลิปนี้ได้เลย เพราะว่าในคลิปนั้นเนี่ยผมอธิบายไว้ละเอียดมากๆเลยนะครับ ก็สามารถไปดูกันได้ โอเค พอทุกคนเนี่ยไปดูคลิปนั้นแล้วนะครับ ก็กลับมาดูคลิปนี้ เรามาดูความสามารถของ stat ของเบ็ดนี้กันหน่อยครับ ก็คือผมต้องบอกว่าตอนที่ผมรีวิวเนี่ยเบ็ด buff มาแล้วนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่ buff นะครับทุกคน อ่ะ เรามาดูกันว่าตอนเนี้ยอะไรเพิ่มมาบ้างครับ speed 30 speed 30 นี่ถือว่าน้อยนะสำหรับเบ็ดราคาเป็นล้านนะครับ1.7 ล้านเกือบ2 ล้านเลย รวมๆเนี่ยก็2 ล้าน2 ล้านกว่าๆเลยนะ ประมาณนั้นครับ แล้วก็ luck 225 คือเยอะมาก เยอะแบบเยอะเลยอ่ะทุกคน 225 แล้วก็หลอด control นะครับ ครึ่งหลอดครับ ไม่ต้องพูดถึง Resilience 30%น้อยกว่า King Rod แค่ 5%เท่านั้นครับ แล้วก็หลอดใหญ่กว่า King Rod ด้วยใช่ปะใช่ หลอดใหญ่กว่า King Rod ครับทุกคน คือแบบโหยสุดจริง แถมรับน้ำหนักได้ไม่จำกัดด้วยครับ เอาเรื่องอ่ะ คือเอาเรื่องเลยทุกคน แล้วก็สำหรับ passive นะครับ ก็คือเราเนี่ยจะมีโอกาสประมาณ ตอนแรกเนี่ย ตอนเขายังไม่แก้นะครับ ประมาณ 5%ซึ่ง passive เนี่ยมันออกยากมากๆนะครับ คนก็เลยไม่ค่อยเล่น แต่ตอนนี้เนี่ยแก้แล้วครับ passive นี่ออกรัวๆ ออกรัวแบบรัวจัดๆครับทุกคน passive เนี่ยก็คือมันจะมีโอกาสนะครับ ติดกลายพันธุ์ Heaven มันเป็น Heavenly ครับ ลองพิมพ์ดู HEA นี่ครับ Heavenly แล้วก็มันจะเป็นตัวทองๆใช่ไหม แล้วมันก็จะมีไม้กางเขนครับ นี่สังเกตดูครับ ยิ่งถ้าเป็นกล่องเนี่ยเท่มากครับทุกคนดู เห็นปะมันจะมีไม้กางเขนอยู่กลางกล่อง อารมณ์แบบกล่องสวรรค์นะครับ แต่เปิดมาก็เกลือเหมือนเดิมนั่นแหละ อ่ะก็ประมาณนี้นะทุกคน ทีนี้ก็คือที่เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือ speed นะครับ แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็น 30 เนาะ เพราะว่าตอนที่เขาปล่อยโหวตเนี่ย speed อ่ะมันจะเป็น 35% ครับ แล้วก็ ไอโอกาสติด Heavenly เนี่ยที่ผมถืออยู่นะทุกคน ก็คือตอนแรกอ่ะมันประมาณ 5% แล้วเขาบอกว่าตอนเนี้ยมันเพิ่มมาเป็น 15% นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า 15 จริงไหม เพราะเขาบอกว่า speed จะเพิ่มเป็น 35 แต่ก็เพิ่มมาแค่ 30 นะครับ สรุปเลยนะทุกคนก็คือเบ็ดเนี้ยผมบอกเลยว่าโคตรโกงครับ คือ speed 30 จริง แต่ตี hasty ใส่ แล้วก็อัดเหยื่อนิดหน่อยเนี่ยตกไม่ต้องเช็คแล้วครับ ส่วน luck เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ คือเยอะแบบเยอะจัดๆ แล้วก็หลอด control เนี่ยครึ่งหลอดครับ Resilience 30% คือรองจาก King Rod แค่ 5% รับน้ำหนักได้ไม่จำกัดครับ แถมเบ็ดนี้ฟาร์มเงินได้ด้วย แล้วไอ้ buff Heavenly เนี่ยก็คือ ขายได้รองลงมาจากออโรราครับ ใช่ พูดง่ายๆเนี่ยก็คือแพงเป็นอันดับ 2 ของเกมเลยณตอนนี้นะ คือโกงเลยอ่ะทุกคนผมแนะนำว่าให้ทุกคนนะครับไปทำต่อไปครับ เรามาดู รีวิวกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดู สายเบ็ดก่อนแล้วกันครับ สายเบ็ดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอะผมว่ายังไงก็ยาว ยาวแน่นอนครับ คือมันจะมีแค่สั้นกับยาวนะ ถ้าสั้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่เห็นไหม ขนาดความสูงแค่นี้ยังห้อยอ่ะ ไม่ต้องอะไรมากครับ แต่ถ้ายาวเนี่ย อ่ะ อันนี้ยาวแน่นอน อ่ะ ถ้าโยนอย่างเงี้ย เฮ้ย เอ้า ติดเฉย <laughs> ยังติดอีกเหรอลูกพี่ ก็เกินไปนะ อ่ะ ปล่อยมาจับครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมันตกทะลุดินอย่างนี้เลยเหรอ ไหนลองตัวนี้ดิ เฮ้ย ตรงนี้ยังตกได้อีกเหรอ เบ็ดอื่นทำได้ปะ ถ้าเบ็ดอื่นทำได้ก็ไม่แปลกครับ แต่ถ้าทำได้แค่เบ็ดนี้เบ็ดเดียว อันนี้แปลก อ่ะ ลอง ไม่แปลกครับ ไม่แปลก <laughs> อันนี้เนี่ยผมจะพูดถึง speed นะทุกคน ก็คือ speed เนี่ยผมใส่ hasty นะครับ มันก็เลยตกเร็ว แต่ถ้าทุกคนไม่ใส่ hasty อ่ะ มันก็ตกช้าปกติเลยครับ แล้วก็ นี่หลอด control เนี่ยครึ่งหลอดจริง ผมไม่ได้โกหกครับ เดี๋ยวทุกคนดูนะ นี่ครับ ครึ่งหลอด คือแบบเดือดจัด ครึ่งหลอดไม่เท่าไหร่นะ ปลาไม่ดิ้นด้วยครับ เพราะมัน resilience ตั้ง 30 อ่ะ คือ 30 ทุกคน เอาอะไรไปดิ้น แล้วถ้าทุกคนนะครับ ตี Hasty ใส่สาหร่าย คือ overall จริงๆครับ อ่ะ นี่ตก ไม่ต้องเช็ค แถม ครึ่งหลอดครับ Resilience ไม่ต้องพูดถึงครับ 40% รับน้ำหนักได้ไม่จำกัด ตกเมกาโลดอนได้เลย ดูดิ โหดปะ คือแบบนี้ครบเครื่องมากอะ คือครบเครื่องจริงๆทุกคน ฟาร์มตังได้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมลองเอาปลาไปขายให้ทุกคนดูแล้วกัน เปรียบเทียบเลย ไอปลาตัวนี้มันชื่ออะไรครับ ปลาตัวที่น่าจะได้ราคาดีในตอนนี้เลยนะ มันชื่อว่า ไอซ์ ไอซ์อะไรวะเนี่ย อ่ะ พิมพ์ไปก่อนแล้วกัน ไอซ์ ICE นี่ครับทุกคน ก็คือ ผมให้ทุกคนดูไปยังอ่ะ <laughs> ผมไม่แน่ใจแล้วว่าให้ทุกคนดูไปหรือยัง ก็น่าจะให้ดูไปแล้วเนาะ ก็คือมันจะเป็นตัวเหลืองๆ แล้วก็มีไม้กางเขนขึ้นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาขายกันทุกคน เอาแบบว่าน้ำหนักใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้แบบปกติทั่วไปเลยนะ ลองขายดูครับ ราคาเท่าไหร่ ตัวละ 5,000 ติด Heavily Heavily คูณ 5 5 5 25 ต่ำๆก็ต้อง 25,000 คิดว่านะทุกคน ถ้าคิดเลขไม่ผิด 30,000 <laughs> ทุกคนคูณ 5 จริง โอ้ย สุดจัด ตัวละ 30,000 รวยดิอย่างเงี้ย โห และ Heavily เนี่ย ตอนเนี้ย 15% คือติดง่ายมากทุกคน ติดง่ายขนาดไหนครับ ผมตกแบบ ตกไม่กี่ตัว ผมได้มาตอนไหนยังไม่รู้เลยอ่ะ ลองขายตัวนี้ดูก็ได้ มาแบบต๊อกต่อยเลย แบบต๊อกต่อยเลยนะ 1,700 อ่ะ ขายลังถังง่อยๆเลย 400 กล่องสวรรค์ครับ นี่เรามาดูกล่องสวรรค์ กล่องสวรรค์ยัง 400 อ่ะทุกคน อ่ะ ไอปลาตัวนี้เลย ปลาง่อยๆเนี่ย ไม้กางเขนสีทองเนี่ย ลองขายดูครับ 300 กว่า กล่องขายแพงกว่า <laughs> ทุกคน โหดจริง แบบเนี้ย ผมแนะนำนะ ไปหามาเล่นเลย ก่อนที่เขาจะปรับนะ คือมันทำได้ทุกอย่างอะ ทุกอย่างแล้วจริงๆอะ ที่แบบเบ็ดหนึ่งจะทำได้นะครับ ฟาร์มเงินก็ได้ ตกเร็วด้วยครับ ตี hasty ใส่สาหร่าย แล้วก็ luck เยอะ หลอด control ครึ่งหลอด resilience 40% นะ ถ้าใส่สาหร่ายอ่ะ คือแบบ มันสุดๆแล้วอ่ะ ไปหามาใช้เถอะ แต่ถ้าทุกคนนะครับ อยากได้เลเวลเนี่ย จริงๆอ่ะ ไปเล่น Rod Off ก็ได้นะครับ เพราะว่า Rod Off เนี่ย มันสแปมปลาให้เราใช่ปะ เราก็จะได้ EP เพิ่มเยอะนะครับ แต่ทีเนี้ยจะบอกไงดี มันไม่ได้เงินไง คือมันต้องเลือกอะถ้าเราจะฟาร์มเวลนะครับ เราก็ต้องไปตี Clever Insight แต่ถ้าเราจะฟาร์มตังเนี่ย เราก็ต้องไปตี Abyssal ใช่ปะ แต่ไอเบ็ดนี้ครับนี่ passive มันฟาร์มตังได้อยู่แล้ว ไปลองแค่ออโรราครับ ขายแพงเหมือนกันเลย แถม base stat ของมันเนี่ย over อยู่แล้วด้วยครับ แล้ว เนี่ยไอความ over ของมันน่ะมันทำให้เรานะครับตก perfect ง่ายทำให้เราได้ทั้งเงินแล้วก็เลเวลที่เยอะนะครับ อ่ะผมก็หลุด เพราะว่าผมคุม <laughs> ไม่เก่งนะครับ เนี่ยมันครึ่งหลอดอะทุกคน คือแล้วมันการปาดิ้นได้ตั้ง 40% อะถ้ายัดสาหร่ายอะคือ perfect อยู่แล้วอะ ติด Heavenly มาขายได้แพงอีก คือแบบ ครบอะ <laughs> ไม่รู้จะขายอะ <laughs> อวยอะผมบอกเลยคืออวยอะผมแนะนำนะ ให้หามาใช้ 2 ล้านกว่าๆก็จริง แต่ มันก็ โอเคเลยครับสำหรับแบบที่ไม่ใช่เบ็ด craft อะเนาะ คือดีเลยอะแนะนำครับทุกคน ถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ หรือว่าทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย